สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง แล้วก็ข้อมูลชุดเลขดับมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นหลักร้อยนะคะของ แอดนาคิโนค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาเลข9ก็เข้าไปนะคะในส่วนของหลักร้อยเนาะสลากออก972ส่วนแนวทางงวดนี้หลักร้อยของนาคิโนค่ะให้เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0เลข1แล้วก็เลข2ชุดต่อมาจะเป็นหลัก10ด้านบนนะคะของนาคิโนแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลข7ก็เข้าไปนะคะสลากออก972ค่ะเลข7ก็ไปออกหลัก10ส่วนแนวทางงวดนี้หลัก10ด้านบนนะคะของนาคิโนให้เลข8เลข9เลข0เลข1เลข2เลข7แล้วก็เลข6ต่อมาค่ะจะเป็นปักหลักหน่วยด้านบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลข2ก็เข้าไปเช่นเดียวกันสลากออก972ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะปักหลักหน่วยด้านบนของเขาให้เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9แล้วก็เลข0ใครชื่นชอบอยู่นะคะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของญ้ออินเตอร์ค่ะแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มานะคะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็พลาดไปหลุดไปสลากออก972กับ02ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเรามาตามกันต่อนะคะข้อมูลชุดด้านบนเลขเด่นจะให้เลข8เลขรองให้เลข5เจาะข้อมูล3ตัวจะให้582 583 584ตัวกันก็คือ586ชุดเน้นนะคะ2ตัวก็จะมี84 85ค่ะตัวกันก็จะมี82กับ83 ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลข 0 เลขรองให้เลข 6 ตัวเจาะก็จะมี 30 60 70 แล้วก็ 90 จริงๆของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของแอดวิค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาด้านบนก็พลาดไปหลุดไป ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างก็เข้าไปแค่เลขรองคือเลข 2 นะคะ สลากออก 02 เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดด้านบนเลขเด่นจะให้เลข 4 เลขรองให้เลข 6 กับเลข 3 ตัวเจาะจะมี 46 48 63 แล้วก็ 43 ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลข 7 เลขรองให้เลข 0 กับเลข 3 ตัวเจาะก็จะมี 70 73 30 แล้วก็ 35 ส่วนดับด้านบนทุกหลักของแอดวิให้เลข 8 แอดก็ขอบคุณของแอดวิด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของแอดบนดินแผ่นฟ้าค่ะ เป็นข้อมูลชุดด้านล่างนะคะ วินแบบ 8 ตัว แนวทางงวดนี้ให้เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 2 แอดก็ขอบคุณของแอดบนดินแผ่นฟ้าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของทิศท่าตะโกกันเลยค่ะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้นะคะ เลขเด่นของเขาก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ ตัวเจาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 972 กับ 02 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 6 กับเลข 5 ตัวเจาะจะมี 61 62 64 65 51 54 58 แล้วก็ 59 แอดก็ขอบคุณของทิศท่าตะโกด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของบินเป็นฝูงนะคะของแอดโซยุ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาเลข 7 กับเลข 9 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 972 กับ 02 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะก็ให้เลข 6 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 0 ต่อมาจะเป็นเด่น110หน่วยด้านบนของเขานะคะ จะเป็นรูปส้มเป็นภาพพื้นหลังเนาะ อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ค่ะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ก็ให้เลข4เลข6แล้วก็เลข8ต่อมาจะเป็นหลัก10ด้านล่างของเขา ข้อมูลชุดนี้ให้เลข1เลข4เลข5แล้วก็เลข6ชุดต่อมาจะเป็นมาคู่ด้านบนด้านล่างของเขา ตัวเจาะแนวทางงวดนี้จะให้ 01 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 56 57 58 59 67 68 69 78 79 แล้วก็ 89ของแอสโซยุค่ะ เราก็มาดูชุดเลขดับกันต่อเลยนะคะ ก็ชุดนี้จะเป็นดับ10หน่วยด้านบนบ้านของเขา ชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ 10หน่วยด้านบนออกเป็นเลข 72ส่วนแนวทางงวดนี้จะให้ 01 10 12 16 23 34 45 49 56 65 67 78 89 90 แล้วก็ 99ส่วนต่อมาจะเป็นรับกิน10หน่วยด้านบนของเขานะคะ ชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านค่ะ สลากออก 72ส่วนแนวทางงวดนี้ก็จะให้ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79ต่อมาจะเป็นรับกิน10หน่วยด้านล่างของเขา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ แนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา สลากออก 02ส่วนแนวทางงวดนี้จะให้ 10 12ประทานโทษค่ะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านล่างของเขาชุดแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก 02ส่วนแนวทางงวดนี้จะให้ 03 12 49 58 67 30 21 94 85 76 06 15 24 33 79 60 51 42 88 แล้วก็ 97 ส่วนต่อมาจะเป็นดับของแอสโซยุนะคะ แนวทางงวดที่แล้วชุดดับด้านบนอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านค่ะ สลากออก 72 ส่วนดับด้านล่างชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก 02 ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ของเขาที่ให้มาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนต่อมาจะเป็นชุดดับนินจาของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดดับด้านบนอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านค่ะ สลากออก 72 ส่วนดับด้านล่างให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก 02 ของเขาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะ FC ท่านใดที่ชื่นชอบ ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านบนทุกหลักของหลอดสี แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 0 มา สลากออก 972 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านบนทุกหลักของหลอดสีให้ตัวเดิมคือเลข 0 ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้เลข 1 มา สลากออก 02 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของเขาให้เลข 7 แอดก็ขอบคุณของหลอดสีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ